พูดกันไปพูดกันมา ระวังอย่าหลงคำว่าอนัตตา เรื่องนิพพานเป็นอัตตาหรืออนัตตานี้ได้พูดมามากแล้ว ขอแถมท้ายเป็นการทบทวนไว้อีกหน่อย ได้พูดไว้ตั้งแต่ต้นให้กำหนดให้ชัดว่า คำว่าอนัตตานี้ เราพูดทับศัพท์ภาษาบาลีเพื่อความสะดวกเท่านั้น จะต้องระลึกไว้ว่าอนัตตาเป็นคำปฏิเสธความเป็นอัตตาไม่ให้เกิดการยึดถือเป็นอัตตาไม่ใช่ว่ามีอะไรอย่างหนึ่งหรือสภาวะอย่างหนึ่งที่เรียกว่าอนัตตาที่ตรงข้ามกับอัตตา คำทับศัพท์บาลีว่าอนัตตาแปลเป็นไทยว่าไม่เป็นอัตตา ไม่เป็นอัตตาเป็นภาษาไทย คนที่รู้ภาษาบาลีอย่างเดียวฟังไม่รู้เรื่องแต่ถ้าบอกเขาว่าอนัตตา เขาก็เข้าใจตรงกับที่เราพูดว่าไม่เป็นอัตตานั่นเอง นิพพานเป็นอนัตตาเท่ากับนิพพานไม่เป็นอัตตา แต่หลายคนก็อดไม่ได้ถ้าไม่คอยเตือนให้ระวังไว้ก็ชักจะเพลินไปหรือโน้มเอียงไปโดยไม่รู้ตัว ที่จะรู้สึกเหมือนว่าอนัตตาเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ตรงข้ามกับอัตตา เพราะฉะนั้นสำหรับคนไทยทั่วไปแทนที่จะพูดว่านิพพานเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตา ซึ่งชวนให้หลงก็สามารถพูดเป็นคำภาษาไทยง่ายๆว่า พระพุทธเจ้าสอนว่านิพพานเป็นอัตตาหรือไม่ แล้วก็ตอบง่ายๆว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่านิพพานเป็นอัตตา หรืออาจจะพูดให้กว้างไปเลยก็ได้ว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ยึดเอาอะไรเป็นอัตตาทั้งสิ้น พระพุทธเจ้ามีแต่ทรงสอนให้รู้ทันคำว่าอัตตาตัวตน ในภาษาทั่วไปหรือคำพูดในชีวิตประจำวันและให้ใช้มันอย่างรู้เท่าทันตามสมมุติ